ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้ทีมงานจะทำการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับไตรมาสสุดท้ายของปี 2567 นั่นคือเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนที่จะขึ้นถึงปีใหม่กันนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 8 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ในคลิปนี้ทีมงานอาศัยหลักการพยากรณ์จร ซึ่งอ้างอิงความรู้โหราศาสตร์จากตำราจักรทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมานุชิตชิโนรสกล่าวไว้ว่า พระเคราะห์ตัวใดจรถึงในชะตา ร้ายดีจะมีมาในมาสาอาทิตย์จร จะแจ้งแห่งดิถีในราศีสาธุธร195 อันสัญจรอาจารย์สอนว่าสำคัญ มีความหมายว่าพระเคราะห์จรมีอิทธิฤทธิ์ส่งผลก็ต่อเมื่อได้รับพลังหรือแสงจากดาวอาทิตย์ ซึ่งตำแหน่งของดาวจรในจักรราศีที่จะได้รับแสงจากดาวอาทิตย์ คือเป็น 195 กับอาทิตย์ คำว่า 1 หมายถึงร่วมราศีกับดาวอาทิตย์ 9 คือเริ่มนับจากอาทิตย์ไป 9 ช่องหรือ 9 ราศี 5 คือนับเริ่มจากอาทิตย์ไป 5 ช่องหรือ 5 ราศี ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าดาวที่เป็น 195 กับดาวอาทิตย์ก็คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับดาวอาทิตย์นั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้ทีมงานจะโฟกัสเฉพาะดาวนพเคราะห์จรที่มีออร่า คือดาวจรที่ทำมุมตรีโกณหรือเป็น 195 กับอาทิตย์ ส่วนดาวอื่นๆจะถือว่าส่งผลน้อย ส่งผลไม่โดดเด่นค่ะ
ในการพยากรณ์ด้วยหลักการนี้ เจ้าชะตาสามารถตรวจเช็คเพิ่มเติมได้อีกว่า ดาวจรที่รับแสงจากอาทิตย์ในการพยากรณ์เป็นดาวที่ดีหรือร้ายสำหรับตัวเรา โดยอาศัยการดูพื้นดวงชะตาเป็นสำคัญ อาศัยหลักการจากตำราเคล็ดลับโหราศาสตร์ฉบับพิสดารและกาลจักร โดยโหรแชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์กล่าวไว้ว่า ดาวเดิมดีจรมาดี ดาวเดิมร้ายจรมาก็ร้าย ดาวเดิมดีนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพสหัชชะ ลาภะ ปัตตนิของดวงชะตากำเนิด ดาวเดิมร้ายนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพอริมรณะวินาศะของดวงชะตากำเนิด ดังนั้นถ้าเรามีดวงเดิม หรือดวงชะตากำเนิดอยู่ เราก็จะรู้ได้ว่าพื้นดวงของเรานั้นมีดาวอะไรบ้างที่ดีต่อลัคนา ดาวที่ภพสหัชชะนั้นหมายถึงมิตร ดาวในช่องนี้จึงเป็นเพื่อนของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมให้นับหนึ่งที่ลัคนา ช่องที่2จะเป็นกระดุมพระ ช่องที่3เป็นสหัชชะ บางตำราจึงเรียกว่าดาวที่เป็น3กับลัคนา ดาวที่ภพปัตตนิแปลว่าภรรยา ดาวในช่องนี้จึงเป็นคู่ครอง คนสนิท คนรู้ใจของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่อยู่ตรงข้ามกับลัคนา จึงเรียกว่าช่องเล็งลัคนา หรือเป็นเจ็ดกับลัคนา ดาวที่อยู่ในภพลาภะแปลว่าลาภผล ความสำเร็จ และสิ่งที่ลัคนาจะได้รับ เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่เป็น 11 กับลัคนา ในแต่ละช่องอาจจะมีดาว ไม่มีดาว หรือมีดาวหลายดวงก็เป็นได้ เราก็จดจำทำบันทึกเอาไว้ ว่าดาวเหล่านี้เป็นดาวที่ดีประจำตัวเรา
และในทางกลับกันเราก็มาดูว่าพื้นดวงของเรามีดาวเดิมอะไรบ้างที่ร้ายต่อลัคนาของเรา ดาวที่ภพอริแปลว่าศัตรู ดาวในช่องนี้จึงเป็นศัตรูอุปสรรคของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น6กับลัคนา ดาวที่ภพมรณะแปลว่าความตาย ดาวในช่องนี้จึงเป็นโรคภัย ความตายและความเสื่อมโทรมของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น8กับลัคนา ดาวที่ภพวินาศะแปลว่าความพินาศ ดาวในช่องนี้จึงเป็นความพินาศเสียหายและความล่มสลายของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น12กับลัคนา ดาวที่ดีเมื่อจรมาดีก็ส่งผลดีเลิศประเสริฐศรี แต่ถ้าจรมาตกช่องเบียนคืออริมรณะวินาศะก็ยังช่วยลดทอนโทษให้เบาบางลงได้ ส่วนดาวที่ร้ายกับเรา เมื่อจรมาร้ายส่งผลร้ายอย่างแน่นอน แต่สำหรับดาวที่ไม่ดีและไม่ร้าย ก็สามารถทำนายผลกลางๆไปตามนิสัยดาวได้เลยค่ะ เมื่อได้หลักการดังนี้แล้ว การดูดาวจรก็จะรู้ดีร้ายได้ชัดเจน และเป็นเรื่องเฉพาะของเจ้าชะตาชี้ชัดได้อย่างแม่นยำค่ะ
ในตอนนี้ทีมงานได้เปิดปฏิทินโหราศาสตร์เพื่อดูดาวในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ สิ่งที่โฟกัสคือดูว่าดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีใด และส่องแสงหรือตรีโกณถึงดาวจรใด เพื่อดูว่ามีดาวพระเคราะห์ใดที่มีออร่าส่งผลต่อดวงชะตาบ้าง ต่อมาคือดูว่าดาวพระเคราะห์ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึงได้ทำเนียบใดบ้าง และดูว่าดาวพระเคราะห์มีการโคจรอย่างไร เป็นปกติหรือไม่ หรือถ้าพระเคราะห์ใดโคจรมน พักเสริฐก็จะต้องนำมาประกอบวิเคราะห์คำพยากรณ์ร่วมด้วย เรามาดูที่ดาวอาทิตย์กันก่อน ดาวอาทิตย์เดินตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต ตามปกติจะยกย้ายราศีทุกๆกลางเดือน ตามปฏิทินดาวเราจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึง 16 ตุลาคม 2567 ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ที่ราศีกัน ช่วงวันที่ 17 ตุลา ดาวอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีตุล และอยู่ที่ราศีตุลไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 วันที่ 16 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ยกเข้าราศีพิจิก และอยู่ที่ราศีพิจิกไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2567 วันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีธนู และอยู่ที่ราศีธนูไปจนถึงสิ้นปี 2567 จากนั้นเราก็ดูว่าดาวใดบ้างที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับอาทิตย์ คือเป็น 1 เป็น 9 เป็น 5 กับดาวอาทิตย์ ลองสังเกตดูตามรูป ทีมงานได้ทำเครื่องหมายพระอาทิตย์ไว้ทั้ง 3 มุม และเน้นตัวเลขดาวจร ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง เป็นเลขไทยแบบหนาสีเหลือง ดาวนี้จะเป็นดาวที่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิพล ส่งผลถึงดวงชะตาของเราอย่างแน่นอน แต่จะมาอย่างไร ช่วงไหน เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
เมื่อเราดูตามไทม์ไลน์ของดาวอาทิตย์ เพื่อหาดาวพระเคราะห์ที่ได้รับแสงหรือตรีโกณกับดาวอาทิตย์ดังนี้ ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันจะส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีกันในวันที่ 1-5 ตุลาคม 2567 ดาวพฤหัสและมฤตยูที่ราศีพฤษภในวันที่ 1-16 ตุลาคม 2567 ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีมิถุนในวันที่ 17-18 ตุลาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีตุลในวันที่ 17-23 ตุลาคม และส่องแสงถึงดาวเสาร์ที่ราศีกุมวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิกจะส่องแสงถึงดาวเกตที่ราศีพิจิกในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีพิจิกในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีกรกฎในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวราหูที่ราศีมีนในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมและในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนูไม่มีดาวพระเคราะห์จรที่ส่องแสงไปถึงตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมไปจนถึงสิ้นปี 2567 ค่ะ
เมื่อเราได้ช่วงเวลาที่ดาวสะท้อนแสงจากอาทิตย์เป็นไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เราจะกล่าวถึงองค์ประกอบสำคัญของการพยากรณ์ดาวจรที่นักพยากรณ์ลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือการโคจรของดวงดาว ก่อนที่จะทำนายต้องดูว่าดาวเดินปกติดีหรือไม่ ถ้าเดินตรงก็ทายไปตามตรง ถ้าเดินวิปริตก็ต้องทำนายให้สอดคล้องกับการเดินของดวงดาวด้วย ทีมงานได้ทำกราฟิกแสดงการโคจรวิปริตไว้เพื่อให้ทุกคนดูง่ายขึ้น พร้อมสรุปเป็นตารางได้ดังนี้ ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม 2567 ดาวพระเคราะห์ที่โคจรวิปริตมีอยู่ 4 ดวง คือดาวพุธโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน ไปจนถึง 12 ธันวาคม 2567 ดาวพฤหัสโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน 2567 ไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ปีหน้า หรือปี 2568 ดาวเสาร์โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ไปจนถึง 18 พฤศจิกายน 2567 และดาวมฤตยู โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2567 ไปจนถึง 29 มกราคมปีหน้า หรือปี 2568 เมื่อเราได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้ว เราก็จะเข้าสู่ภาคพยากรณ์กันต่อเลยนะครับ ในภาคพยากรณ์ทีมงานจะไล่ตามไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ไปจนถึงสิ้นปี โดยมีลำดับดังนี้ เราจะแบ่งช่วงเวลาการพยากรณ์ตามดาวอาทิตย์ออกเป็น 4 ช่วง คือช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ราศีกันย์ ดาวอาทิตย์อยู่ราศีตุล ดาวอาทิตย์อยู่ราศีพิจิก และดาวอาทิตย์อยู่ราศีธนู และในแต่ละช่วงนั้น เราจะแบ่งเป็นช่วงย่อยลงไปอีก ตามดาวจรที่อาทิตย์ส่องแสงถึง หรือตรีโกณถึง โดยทีมงานจะเริ่มจากการดูดาวจรที่มีช่วงระยะเวลาที่สั้นที่สุดเป็นลำดับแรก และไล่เรียงไปจนครบทุกดาวนะครับ วิธีการพิจารณาดูดาวอาทิตย์จร กับดาวจรที่อาทิตย์ตรีโกณถึง เราก็จะดูว่าดาวจรนั้นอยู่ในเรือนชะตาใดของลัคนา และพยากรณ์ผลที่เกิดขึ้นของลัคนาแต่ละราศี โดยเรียงลำดับเวลาจากน้อยไปหามากนะครับ ในช่วงแรกดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันย์ คือวันที่ 1 ถึง 16 ตุลาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันย์ จึงตรีโกณถึงราศีกันย์ ราศีมังกร และราศีพฤษภ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์ก็คือดาวจันทร์ พุธ พฤหัสบดี และมฤตยู เราจะไล่ไปทีละดาวกันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์วันที่ 1-3 ตุลาคม 2567 ดาวจันทร์จรเข้าราศีกันไม่มีทำเนียบอยู่ในภพกดุมภะการโคจรปกติทำนายว่าจะมีเหตุเกิดเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สิน ทีนี้เราก็มาดูว่าถ้าเดิมจันทร์ของเราดีก็จะเกิดเรื่องดีๆมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทรัพย์สินแต่ถ้าเดิมจันทร์ของเราเสียก็จะเกิดเรื่องที่เป็นอุปสรรคการเสื่อมสูญหรือเกิดความเสียหายเกี่ยวกับเงินทองและทรัพย์สินค่ะ ต่อมาวันที่ 1-5 ตุลาคม 2567 ดาวพุธจรเข้าราศีกันได้ทำเนียบเกษตรและมหาอุดอยู่ในภพกดุมภะการโคจรปกติก็ทำนายว่าจะมีการเจรจาตกลงเรื่องเงินทองหรือมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองทรัพย์สินต่างๆต่อมาเราก็มาดูว่าดาวพุธเดิมของเราดีหรือเสียนะคะถ้าเดิมพุธดีเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยกันดีๆตกลงกันแล้วก็มีความคุ้มค่าแต่ถ้าพุธเดิมของเราเสียก็หมายความว่าจะมีการพูดจาหาเรื่องกันพูดแล้วเสียหายเรื่องเงินทองทรัพย์สินก็เป็นได้ วันที่ 1-16 ตุลาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรเข้าราศีกันไม่มีทำเนียบอยู่ในภพกดุมภะการโคจรปกติ อาทิตย์เข้ากดุมภะก็หมายความว่าจะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยใช้เงินเพื่อการสังสรรค์หรือออกสังคม ทีนี้เราก็มาดูว่าอาทิตย์เดิมของเราดีหรือเสียนะคะ ถ้าอาทิตย์ดีเนี่ยก็จะเป็นการสังสรรค์ออกสังคมแล้วมีคนยอมรับนับถือให้เกียรติเราดี แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียนั่นก็คือใช้เงินไปโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาต่อมาเราดูดาวพฤหัสจรเข้าราศีพฤษภไม่มีทำเนียบอยู่ในภพกัมมะและโคจรพักก็ทำนายว่าผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเรื่องงานช่วงนี้ก็กลับไม่ให้ความช่วยเหลือต่อมามาดูน้ำหนักของพฤหัสเดิมนะคะพฤหัสเดิมดีเนี่ยก็หมายความว่าผู้ใหญ่ไม่ช่วยเราในเรื่องการงานแต่การงานของเราก็ไม่เสียหายอย่างมากก็แค่ลงมือทำด้วยตัวเองแต่สำหรับคนที่มีพฤหัสเดิมเสียก็หมายความว่าผู้ใหญ่มาแล้วนอกจากไม่ช่วยก็ยังมาบ่นมาเพ่งเล็งมาคอยจับผิดเราอีกด้วยต่อมาเราดูดาวมฤตยูจรเข้าราศีพฤษภไม่มีทำเนียบเป็นภพกัมมะการโคจรพักก็ทำนายได้ว่าการงานเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเราจะได้ทำงานใหญ่งานซับซ้อนงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนในการทำนายดาวมฤตยูนั้นไม่ต้องไปดูว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนานะคะเพราะว่ามฤตยูเนี่ยเขาเป็นดาวกรรมมีลักษณะกดทับทำลายให้อาเพศเมื่อตกเรือนชะตาใดก็ทำลายในเรื่องนั้นๆถ้าไปร่วมราศีกับดาวใดก็ทำลายดาวนั้นให้อาเพศไปแต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะสำหรับเจ้าชะตาที่มีดาวรับเป็นดาวพวกเดียวกันก็คือดาวในกลุ่มก๊กวิญญาณ5890นั่นเองดาวเหล่านี้ถ้ารอรับมฤตยูอยู่ก็จะไม่ถูกทำลายแต่ก็จะได้ทดสอบเพื่อให้ตระหนักรู้ถึงการยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้นในระดับต่อไปสำหรับคนราศีสิงห์มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือพฤหัสจรเข้ามาในภพกัมมะเนี่ยเรียกว่าได้เกณฑ์ปัสสาวทศคือเรือนกัมมะของคนราศีปัสสาวะก็คือราศีสัตว์สี่เท้านะคะมีราศีเมษราศีพฤษภแล้วก็ราศีสิงห์ดาวที่เข้ามาได้เกณฑ์จะส่งเสริมให้เจ้าชะตามีความสูงส่งและประสบความสำเร็จตามตำรากล่าวเอาไว้ว่าพฤหัสคือคุรุนะคะคุรุกินทางราชาปูชังหากว่าพฤหัสบดีเป็นเกณฑ์ผู้นั้นจะมีคุณวิชามากท้าวพระยาจะทำการสักการะบูชาแปลให้ทันสมัยก็คือว่าเจ้าชะตาราศีสิงห์จะได้ใช้วิชาความรู้อย่างสูงส่งในการทำงานจะได้ประสบความสำเร็จทำให้ผู้ที่มีอำนาจวาสนานะคะมีอำนาจมากเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังรู้สึกเคารพบูชาในความรู้ของเรา
ช่วงที่ 2 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลคือวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะตรีโกณถึงราศีตุล ราศีกุม และราศีมิถุน ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวอังคาร พุธ และเสาร์ เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์วันที่ 17-18 ตุลาคม 2567 ดาวอังคารจรเข้าราศีมิถุนไม่มีทำเนียบอยู่ในภพลาภะการโคจรปกติ ก็ทำนายได้ว่าจะได้ลาภเป็นการเดินทางท่องเที่ยวสนุกสนาน หรือจะได้ริเริ่มลงมือทำสิ่งใหม่ๆทีนี้เราก็มาดูว่าอังคารเดิมของเรานั้นดีหรือเสียนะคะ ถ้าอังคารเดิมของเราดีเราก็จะได้เดินทางท่องเที่ยวแล้วมีความสนุกสนาน จะได้ริเริ่มทำในสิ่งที่ดีๆ แต่ถ้าเดิมอังคารเสียก็หมายความว่าเราได้เดินทางไป แต่ก็ไม่ค่อยมีความสุขไม่สนุกเท่าไหร่ ไปริเริ่มทำสิ่งใดก็เป็นปัญหา ทำไปแล้วเสื่อมลงนะคะ ไม่ยืนนาน หรือไปทำสิ่งใดที่มีความเสี่ยงแล้วเกิดความเสียหายก็เป็นได้ วันที่ 17-23 ตุลาคม 2567 นะคะ ดูดาวพุธจรเข้าราศีตุลไม่มีทำเนียบอยู่ในภพสหัชชะการโคจรปกติ ทำนายว่าจะได้คุยกับเพื่อนๆ หรือเจรจากับพี่น้อง ต่อมาดูว่าพุธเดิมของเราดีหรือเสีย ถ้าพุธเดิมดีก็จะเป็นการพูดคุยกับเพื่อนๆพี่น้องพูดกันดีๆ ตกลงกันได้ ตกลงกันแล้วมีความคุ้มค่า แต่หากพุธเดิมเสียก็หมายความว่าคุยกับเพื่อนๆพี่น้องพูดจาหาเรื่อง พูดแล้วเสียหาย คุยกันแล้วก็อารมณ์เสียทำให้เกิดโมโหขึ้นมาได้ วันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ดาวอาทิตย์จรเข้าราศีตุลได้ทำเนียบนิดอยู่ในภพสหัชชะการโคจรปกติ ก็ทำนายกลางๆได้ว่าเพื่อนๆคนรอบข้างยอมรับและให้เกียรติเรา ต่อมาดูว่าอาทิตย์เดิมของเรานั้นดีกับลัคนาหรือไม่ ถ้าอาทิตย์เดิมดีก็จะได้รับเกียรติดีมาก มีคนยอมรับนับถืออย่างมาก แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียก็หมายความว่าอย่างดีเพื่อนๆก็แค่มาปรบมือให้ ต่อมาดูดาวเสาร์จรเข้าราศีกุมได้ทำเนียบเกษตร อยู่ในภพปัตตนิโคจรพัก ก็ทำนายว่าไม่เหนื่อยไม่ทุกข์ไม่เครียดเรื่องความรักหรือคนรัก ทีนี้เราก็ดูว่าถ้าเสาร์เดิมดีนะคะ คนรักความรักเนี่ยดีอยู่แล้วทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเดือดร้อน แต่ถ้าเดิมเสาเสียก็หมายความว่าเดิมคนรักก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่สนใจเขาทำอะไรมาเราก็เลยไม่เดือดร้อน
ช่วงที่ 3 ดาวอาทิตย์จะจรอยู่ที่ราศีพิจิก คือช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิก จะตรีโกณถึงราศีพิจิก ราศีมีน และราศีกรกฎ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวเกต อังคาร พุธ และราหู เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2567 ดาวเกตจรเข้าราศีพิจิกไม่มีทำเนียบอยู่ในภพพันธุการโคจรปกติทำนายได้ว่าจะพยายามช่วยเหลือผู้อื่นหรือพยายามหาคนมาช่วย ในการทำนายดาวเกตก็ไม่ต้องดูนะคะว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนา เพราะว่าดาวเกตนี่เป็นดาวบุญ จะมีลักษณะช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะตกเรือนชะตาใดก็ช่วยในเรื่องนั้นให้ดีขึ้นมา แม้แต่ตกในเรือนที่เป็นอริก็ยังไปช่วยให้ศัตรูทำร้ายเราไม่ได้แบบนี้เป็นต้น เวลาเกตไปร่วมราศีกับดาวใดก็ช่วยเร่งอานุภาพให้ดาวนั้นๆมีกำลังแข็งกล้ามากขึ้น วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม 2567 อาทิตย์จรเข้าราศีพิจิกไม่มีทำเนียบอยู่ในภพพันธุการโคจรปกติ ทำนายว่าต้องพยายามต้องขนขวายจึงจะได้รับเกียรติ เราก็ดูว่าอาทิตย์เดิมของเรานั้นดีหรือไม่ ถ้าอาทิตย์เดิมดีก็หมายความว่าพยายามน้อยๆ แต่มีคนยอมรับนับถือดีมาก แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียก็หมายความว่าโอ้โหพยายามอย่างมากเลย แต่ว่ามีคนนับถือน้อย ต่อมาดูดาวอังคารจรเข้าราศีกรกฎได้ทำเนียบนิด อยู่ในภพวินาศาการโคจรปกติ ทำนายว่าช่วงนี้เบื่อเหนื่อยล้าทำไม่ไหว อะไรๆก็ไม่อยากทำ เราก็มาดูว่าอังคารเดิมของเราดีหรือไม่ ถ้าอังคารเดิมดีเราก็แค่รู้สึกเหนื่อยล้าถึงไม่ทำอะไรก็ไม่เสียหายเท่าไหร่ แต่ถ้าเดิมอังคารเสียก็คือไม่อยากทำ ยิ่งไม่ทำก็ยิ่งเสียหายมากเข้าไปอีก ต่อมาดูดาวพุธจรเข้าราศีพิจิกไม่มีทำเนียบอยู่ในภพพันธุการโคจรมน ก็ทำนายได้ว่าสิ่งที่พยายามจะพูดก็ได้พูดออกมาสักที ถ้าเดิมพูดของเราดีก็หมายความว่าเราพยายามจะพูดสิ่งดี สิ่งที่เราพยายามพูดแล้วได้พูดออกมาทำให้เกิดเรื่องดีๆ แต่ถ้าเดิมพูดเสียก็หมายความว่าพยายามจะพูดในเรื่องเสียหาย พูดแล้วคนฟังก็เกิดหัวเสียขึ้นมา ต่อมาดูดาวราหูจรเข้าราศีมีนไม่มีทำเนียบ อยู่ในภพมรณะการโคจรปกติ ก็ทำนายว่าช่วงนี้สงบไม่วุ่นวายไม่มีปัญหา ถ้าเดิมราหูของเราดีก็หมายความว่าช่วงนี้สงบเพราะว่าแก้ไขปัญหาได้ ความวุ่นวายต่างๆก็เลยจบลง แต่ถ้าเดิมราหูเสียก็หมายความว่าปัญหามันมีแต่เราไม่สนใจที่จะไปแก้ปัญหา ต่อมาเราดูตามรูปนะคะ มีดาว 1 3 4 8 ได้ตรีโกณนะคะ พยากรณ์ได้ดังนี้ เราจะเห็นว่าดาวทำเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทำมุมกันเป็นรูปสามเหลี่ยม อยู่ใน3ราศีธาตุน้ำ จึงเรียกว่าตรีโกณธาตุน้ำ มีลักษณะเยือกเย็น สามารถปรับตัวไปตามสถานการณ์ต่างๆได้ ทีนี้มาดูภพของตรีโกณอยู่ในภพพันธุมรณะวินาศะ ก็หมายความว่าเป็นตรีโกณสังหารนะคะ เป็นสิ่งที่เราพยายามทำแล้วอยู่ไม่ทนนาน หรือว่าสิ่งที่พยายามทำไปแล้วเกิดความเสียหาย ต่อมาเราก็มาดูลักษณะดาวในตรีโกณเป็น 1 3 4 8 นะคะ ไม่ได้ก๊กไม่ได้เหล่า มีดาวที่ถูกกันก็มีคู่ธาตุลม 38 ที่มรณะวินาศะ ก็คือเป็นดาวที่ไม่ทำมาหากินนะคะ 38 คู่ทำมาหากิน พอไปตกช่องเบียน ก็คือทำอะไรก็ช่วงนี้ไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะเกิดความเสียหายขึ้นมาด้วย อีกคู่หนึ่งก็คือ 14 นะคะ แล้วก็พุธเดินมนอยู่ที่ภพพันธุ ก็หมายความว่าการเซ็นเอกสารสัญญาเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะส่งผลช้าหรือไม่ส่งผล หรือถ้ามีนัดเซ็นสัญญาเรื่องบ้านเนี่ยอาจจะถูกดีเลย์ทำให้ล่าช้าออกไป
ช่วงที่ 4 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู คือวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู จะตรีโกณถึงราศีธนู ราศีเมษและราศีสิงห์ จากรูปเราจะเห็นได้ว่าไม่มีดาวที่ได้รับแสงจากดาวอาทิตย์
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ดาวอาทิตย์จรเข้าราศีธนูไม่มีทำเนียบอยู่ในภพปุตตะการโคจรปกติ ก็ทำนายว่าสิ่งที่ลงมือทำในวันนี้จะได้รับเกียรติและการยอมรับในภายหลัง แล้วก็มาดูว่าอาทิตย์เดิมของเราดีต่อลัคนาหรือไม่ ถ้าเดิมอาทิตย์ดีเราก็ทำสิ่งดีแล้วภายหลังจะได้รับเกียรติอย่างมากเลย แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียก็หมายความว่าเราทำดีอย่างมากเลย แต่ก็ได้รับเกียรติเล็กน้อยนะคะ
ทีมงานตาณฑวะขอจบการพยากรณ์ช่วงท้ายปีไว้เพียงเท่านี้ อันที่จริงดาวจรนั้นส่งผลประมาณ 30% หรือแค่1ใน3ส่วนของชะตาชีวิต อีก2ส่วนที่เหลือประกอบไปด้วย ดาวเดิมส่วนหนึ่ง ดาวจรกระทบดาวเดิมอีกส่วนหนึ่ง เมื่อได้ดูพยากรณ์ไตรมาสสุดท้ายกันไปแล้ว อาจจะมีทั้งดีและร้าย ขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดี และมีสติแก้ไขในสิ่งที่ร้าย เพื่อใช้วิชาโหราศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต สุดท้ายนี้ทีมงานจึงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอขอบพระคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราตลอดมา สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ